Guten Morgen Good morning อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เพิ่งตื่นนอนเลยนะคะ เป็นเวลา 8 โมงเช้านะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าครัวทำน้ำผักผลไม้ดื่มตอนเช้าๆนะคะ เพื่อระบบขับถ่ายที่ดี 1กล้วยนะคะ 2แอปเปิลนะคะ แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง แอปเปิลเหลืองแดง ได้หมดนะคะ เราก็ล้างนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องใส่ผักสีเขียวนะ อันนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์เขาเรียกผัก นูสลี่ เรียกว่าผักนูสลี่ แต่ที่ไทยไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าผักอะไรอ่ะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ วิธีนี้จะทำให้เรา ทานผักผลไม้ได้เยอะ มากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบกิน ผักนะคะ การปั่นก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรา กินผักได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศเชอรี่ลงไปนิดนึง แค่นี้เราก็จะได้คุณประโยชน์ หลายอย่างเลยนะคะ แล้วหลังพอเราได้ ส่วนผสมที่ครบแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไป เราจะได้ความหวาน จาก กล้วยนะคะแล้วก็ ความเปรี้ยวได้จาก มะเขือเทศแล้วก็แอปเปิลนะคะ ส่วนสีเขียวนี้ก็จะได้สีพวกนี้นะคะจะช่วยในการ บำรุงเลือดค่ะ นะคะ แล้วก็ช่วยในการ ย่อยนะคะในตอนเช้านะคะ ล้างลำไส้นั่นเองนะคะ หลังจากที่ปั่นเสร็จนะคะก็จะได้ประมาณนี้ ขอไปหาแสงก่อน นะคะ ปั่นเสร็จนะคะเราก็จะได้ประมาณนี้ นะคะแก้วหนึ่ง ใหญ่ๆเลยนะคะ ดื่มตอนเช้าจะดีมากเลยค่ะจะช่วยในการ ขับถ่ายนะคะแล้วก็ล้างลำไส้เป็นอย่างดี อร่อยค่ะ ทำดื่มทุกๆเช้านะคะดีมากเลยค่ะดีต่อสุขภาพแล้วก็ ร่างกายของเรานะคะ แล้วเช้าๆนะคะดื่มปุ๊บนะคะ รอสักพักค่ะ ลำไส้เราก็เริ่มจะทำงานนะคะก็จะขับ ของเสีย จากเมื่อวานที่เราได้ทานไปนะคะ เป็นสูตรล้างลำไส้ได้เลยดีทีเดียวนะคะ สูตรนี้เราไปทำทานกันดูนะคะ วัตถุดิบหาไม่ยากเลย กล้วย แอปเปิ้ล คุณสามารถใส่ผักผลไม้อะไรลงไปปั่นในนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ดื่มตอนเช้าๆนะคะ ผักผลไม้อันเนี้ยจะช่วยไปแทนที่ของเสียที่เราได้กินไปเมื่อวานนะคะ วิตามินสารอาหารต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนไม่ชอบทานผักนะคะ การปั่นจะทำให้เราทานผักได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีรสอร่อยนะคะ ก็จะได้กากใยไฟเบอร์ต่างๆอยู่ในนี้ครบหมดเลยนะคะ อร่อยมาก ดื่มทุกเช้าดีต่อสุขภาพนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ G Sweet ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ